มีท่าเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห จำความเท่ของตัวละครตัวเองแทบไม่ได้เลย แล้วกลับมาอยู่กันใน Mega Noob Simulator นะฮะ จำไม่ได้เลยว่าผมอยู่ในร่างนี้แล้ว รู้สึกว่าจะมีอัปเดตไปค่อนข้างไกลแล้วนะฮะ ไม่ได้เข้ามาดูนานเลยอะไรเนี่ย มาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อย มางนอกมางนอกมางนอก ตั้งแต่เล่น map สารคดีสัตว์โลกก็เปรี้ยวไปทั่วเลยนะตอนนี้ <laughs> ท้าเข้าไปทั่ว เอ้ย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 วิ่งไปไหน ก่อนอื่น ขอดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ร้านทำผม มีทรงผมมาเยอะขึ้นใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะหรือว่าเหมือนเดิม จำไม่ได้ฮะ มีท่าเต้นนะครับ แล้วก็ accessory ยังไม่มี อ๋อ นี่ไง ร่างใหม่เพิ่มเข้ามาเพียบเลยฮะ Diamond Noob ตอนนี้ผมใช้ไซไฟนินจาอยู่ใช่เปล่า น่าจะใช่ Diamond Noob นะฮะ 250,000 หัวของเจ้าเบคอนผมอยู่แค่ 17,000 เองอะยังซื้ออะไรไม่ได้เลยที่มาใหม่ แล้วอย่างอื่นมีอะไรอัปเดตอีกบ้าง บอสน่าจะมี เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เขียวๆเหลืองๆเนี่ย เฮ้ยทำไมเพื่อนมีฮักกันเต็มเลย มี reward ด้วย rebirth token แต้มจากการ rebirth มาซื้อของในนี้ โอ้โห คูณ5 strength เลยเหรอ แต่100 rebirth เลยนะฮะ ผมอยู่แค่2เอง ถ้า50โทเค็นโอ้โห 5,000 Robux พี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าจะแพงขนาดนี้ไปดูบอสก่อน ครั้งล่าสุดที่สู้ไปก็คือเจอกับ น่าจะเป็นบนยานอวกาศใช่ไหม ส่วนคริสต์มาส มันผ่านมาตั้งนานแล้วนะ เขายังไม่เอาออกอีกเหรอ นี่เลยวาเลนไทน์มาแล้วด้วยนะ คือผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นไง แล้วใครไปนอนดิ้นบนพื้น <laughs> หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย Santa Workshop บอส อ๋อ บอสซานต้า มันสายเกินไปไหมที่เรามาเจอกันซานต้า เนี่ยมาลองดูสิ มาลองดูสิ มาลองดูหน่อย นี่ โอ้ย เอ้ย เลือด damage เยอะอยู่ มันต้องจับจังหวะการสู้ ลืมไป ยังไง เดินอย่างเดียวเลยเหรอ ตีมา โอ้โห ต้องกระโดด ลูกบอล ตี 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 เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวบอส เดี๋ยวค่อยมาสู้แล้วกันนะฮะ นี่น่าจะเป็นโซนอีเวนต์เฉยๆนี่ไงผมฟาร์มได้ 42,000 แล้วเนี่ยแป๊บเดียว ตรงนี้คือมาที่อวกาศครั้งที่แล้ว เฮ้ย มีตรงนู้นด้วย โคลอสเซียม จำได้ข้างใน เรามาสู้กับบอสตรงนี้ ห้องนี้ไง สู้แล้วตรงนี้ โซนตรงนี้น่าจะเป็นฮาโลวีนหรือเปล่า โซนฮาโลวีนฮะ หมดแล้ว อันนี้ไม่เปิดน่าจะยังไม่มาหรือเปล่า Clown Circus เนี่ย เหมือนจะหมดแล้วฮะ อันนี้คือมันไม่มีผลใช่ไหมลืมไป สัตว์เลี้ยงมาใหม่มีไหม ซื้อไปหมดแล้วอะสัตว์เลี้ยง คืออันนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ สัตว์เลี้ยงเอามาใส่แทนตรงที่เราใส่อยู่แล้ว ซึ่งอันที่เรามีอยู่แล้วมันก็โอเคอยู่แล้วนะ สัตว์เลี้ยงแบบนี้มันงงๆหน่อยๆอ่ะ มันมีตรงนี้ด้วยอีก ใช่ไหม นี่ไง อันนี้ผมก็ซื้อไปหมดแล้วฮะ มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้าง power up ถ้าโจมตี 100,000อะมา ใส่ตรงไหนอะ power up power up นี่ไง แล้วมันโจมตียังไง เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ไปลองดูหน่อย ชุดอะไรเนี่ย ชุดอะไรเนี่ย เดี๋ยว ทำไมชุดเท่จัง วิ่งเร็วด้วย อย่าเพื่อน อย่าแย่ง อย่าแย่งเรา <laughs> มันต้องแย่งกันน่ะ สู้บอสก่อนดีกว่า ทุบพื้นสิ ทุบพื้น ทุบพื้น กระโดด นั่นแหละ ลูกบอลมา damage อย่างเยอะ โอ้ยเราก็โดน ลูกบอล ลูกบอล damage เยอะมาก damage เยอะมาก damage เยอะมาก นั่นไง เรียบร้อย วู้ ได้อะไรอ่ะ โอ้ยังมีอีกตัวหนึ่ง HP ก็ไม่เติมให้เราด้วย โอ้ยมันตกข้างล่างได้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ โอ้ยยิงปืนใหญ่มา ยิงปืนใหญ่มา กระโดดวนอย่างเดียว วนอย่างเดียว เหมือนพอจะสู้ได้อยู่นิด โอ้ติดพื้น ติดพื้น ตกอะไรเนี่ย ตี ตี โอ้ยเราก็โดนตีด้วย โอ้โห โดนระเบิดแล้วล้ม อย่าตกไปข้างล่าง โอ้โห เต็มเต็ม อย่าบอกนะว่าต้องสู้ใหม่ โอ้เงิน3 ล้านกว่าแล้วฮะ ผมฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งอย่างนั้น หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี ว่าไง21 rebirth มา21นี่เล่นมากี่เดือนเนี่ย เล่นเอาจริงเอาจังมากเลยนะนะ rebirth 21ฮะ เพื่อนเก็บหมดเลย คนเยอะเกินไป อันนี้ก็เท่นี่ อันนี้ก็เท่ ซื้อ VIP เท่าไหร่เนี่ย เกมนี้ ผมอยากฟาร์มหัวเจ้า noob เนี่ย เพื่อนวิ่งเร็วกว่าผมอีก ทำไมนายวิ่งเร็วกว่าเรา เพื่อน ไม่ โอ้ หมด จบกันพอดี ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ VIP นะฮะ ไม่งั้นไม่ได้ฟาร์มแน่นอน โอเค หมดแล้วเงิน คงไม่ rebirth นะ rebirth ครั้งหนึ่งนี่คือใช้เวลานานมาก อย่าบอกนะว่ามีตัวตรงกลางอีกตัวหนึ่งด้วย วัด ทุบอัตโนมัติก็ใช้ไม่ได้ แล้วเซิร์ฟ VIP <laughs> เพื่อนมาเพียบเลย มัน VIP ตรงไหนเนี่ย กลับมาเซิร์ฟเดิมนี่นะ มาจริง อุตส่าห์ซื้อ VIP ต้อง100โอ้ เพื่อนขอเราได้ไหม ตรงนี้ ขอฟาร์มได้ไหมเนี่ย VIP สุดๆ ย้ายโซนปุ๊บเพื่อนมาเพียบเลย ระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ โอ้ยโดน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 ระเบิดโดน ระเบิดมาระเบิดมา ไม่รอด ผมไม่รอดแน่ ไม่ไหว นิดเดียวนิดเดียว 250,000อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เหมือนเพื่อนจะเริ่มถอดใจไปบางส่วน แล้วก็มีคนใหม่มาเรื่อยๆ 240,000แล้ว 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 ขอแค่ 250,000เพื่อน เราขอไม่มาก ขอแค่ 250,000เท่านั้น โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ย จะได้เก็บทันไหมเนี่ยวันนี้ 250,000เนี่ย อีกแค่ 3,000 เอง มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย โอ้ 250,000แล้ว เอาเลยตามสบายเลยเพื่อน ไปละ กว่าจะได้ โอ้ ตีไปเลย ตีไปเลย ไม่แย่งหรอก ร่างใหม่มาเลย นี่ 250,000 Diamond Noob ต้องใส่ก่อนใช่ไหม อยู่ไหน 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 skin นี่ skin ที่แพงที่สุด Diamond Noob โอ้โห ไป รอบสุดท้าย สู้ได้หรือไม่ มามามา มาสิ มาสิ ทุบพื้นสิ ทุบพื้น ทุบพื้น ทุบพื้นสิ ทุบพื้น ตีไป ตีไป ตี โอ้ยเขาจับเรา เรียบร้อย ได้หัวเจ้าเบคอนด้วยแฮะ โอ้โห เลเซอร์ หมุนกี่รอบเนี่ย damage ไม่แรงเลยอ่ะของผม สู้ยาก สู้ยาก แต่เกือบแล้วอีกนิดนึง ครึ่งหนึ่ง ไปไหน จะไปไหน จะไปไหนเล่า จะไปไหน โอ้โห นิดเดียวเท่านั้น โอเคฮะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ Mega Noob Simulator นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ